ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ อยู่กับผม Yugene นะครับ กับช่อง Yugene and Minecraft นะครับ ในช่อง Yugene and Minecraft กับ Minecraft Java Edition กันอีกแล้วนะครับ ไม่หายกันห่างกันไปนานตั้งแต่นานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมอัพคลิปที่พี่เล่นกับพี่ทีกับทุกๆคนไปเลยนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยช่วงนี้ก็ติดเรียนออนไลน์นิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปลงคลิปมากเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็พยายามหาคลิปเอาที่อัดแล้วตัดแล้วแล้วก็ยังไม่ได้อัพนะครับ ก็พยายามหาคลิปเก่ามาอัพลง YouTube นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่น Minecraft Bed War Duel นะครับผม ก็วันนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงไปหน่อยกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ วันนี้นะเรามาอยู่กับเซิร์ฟ Block MC นั่นเอง มีบางคอมเมนต์นะครับ ถามอยู่ว่าทำไมถึงผมไม่เล่นเซิร์ฟ Hypixel นะครับ คือผมจะบอกว่าผมไม่ใช่ ID แท้นะฮะ ผมเป็น ID เถื่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อ ID แท้นะฮะ ต้องรอคอมตัวเองก่อนนี้ผมใช้คอมน้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า โอเค คือวันนี้นะครับ ผมว่านะคะ Bed War ในเซิร์ฟนี้นะครับ บั๊กบ่อย ผมเลยไปแก้มาในการไปเปลี่ยน resource pack ซะ ผมได้การฝึกใส่ resource pack มาเรียบร้อยแล้ว ผมใส่ resource pack ได้แล้วนะครับ นี่ resource pack เฟสตี้เฟสไม่ใช่เฟสตี้เฟสฟูนะฮะ เฟสฟูเป็น PVP ดาบสั้นนะฮะ เป็นเฟสฟูเลย เนี่ยดาบสั้นโคตรๆเลยครับ โอ้ยไม่มีใครอยู่กับผมอีกแล้ว อ่ะ ก็ไม่มีใครอยู่กับผมก็ขอกำลังใจในการกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมเดี๋ยว กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กด subscribe กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค ไม่ได้จะจบคลิปนะ แค่มาบอกแค่นั้นเฉยๆ ไม่ได้จะจบคลิปนะ อย่าพูด อย่าเข้าใจผิดนะ โอเคทุกคน ผมอยู่คนเดียวงั้นเท่ากับผมเล่นโซโล่เลยแล้วกัน โอเคครับทุกคน ผมไปเอา diamond ก่อน เดี๋ยว diamond อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ นี่ผมเล่นในคอมเหมือนเดิมนะครับ อ้าวผมก็บอกไปแล้วนี่หว่า ไม่หรอกเผื่อคนอื่นเขาลืมกัน ขออนุญาตเงียบนะครับ เบสบอลก็เป็นเกมตีมันไม่เงียบละเบสบอลก็เป็นเกมตีเตียงเกมหนึ่งที่ซันถือว่าเป็น basic ของทุกเซิร์ฟเลยที่ต้องมีนะครับ เพราะเป็นมินิเกมที่ เรียกว่าดีที่สุดก็ยังได้เลยนะครับผม ใครอยากเล่นแบบของแบบดีสุดๆ ก็แนะนำครับ mc.hypixel.net เซิร์ฟที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับ mc.hypixel.net นั่นเอง เนี่ย ผมเกลียดเซิร์ฟเนี้ย เนี่ย โอ้อะไรอ่ะ เนี่ย เซิร์ฟบ้าเลยวะเนี่ย บั๊กตลอดเลย โยนของทิ้งแป๊บ ผมเกลียดเซิร์ฟนี้ ผมไม่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ แล้วทุกคนดูดิ ผมตกลงมาแล้วผมก็ไม่ตายอ่ะ อะไรอ่ะ เซิร์ฟกระจอกมาก เซิร์ฟอะไรเนี่ย อ่ะดู อ่ะดู เซิร์ฟอะไรวะแม่งเนี่ย ผมต้อง slash ออกเลยเนี่ย โอ้ย เกลียดเซิร์ฟนี้อีบล็อก MC ข้อคอนเทนต์ว่าจะได้เล่นเบสวอลสนุกสนุกดันได้มาเล่นเบสวอลกระจอกกระจอก ทุกคนผมมาเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นแกมสเตอร์แทนก็ได้ น่าจะง่ายสุดแล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอเคทุกคนกลับมาแล้ว โอ้เซิร์ฟนั้นมันเสียดายมากเลยนะทุกคนมันเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นประจำแต่มันก็ bug อ่ะ โอ้อะไรวะเกลียดอ่ะ เกลียดเซิร์ฟนั้นอ่ะ Gamster Launcher โอ้เกมสเตอร์ก็ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากหรอก โอ้ย อย่าค้างดี หัวร้อนนะเนี่ย โอ้ย โอ้ จะได้เล่นไหมวะเนี่ย นี่อุตส่าห์จะอัดคลิปนะเนี่ย ขี้เกียจอัดทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปแล้วเนี่ย อยากอัดเต็มคลิปที โอ้ยต้องได้ล็อกอินใหม่ ไม่ ผมเกลียดเซิร์ฟนี้ ผมบอกไว้ก่อนเลยอะผมเกลียดเซิร์ฟที่มัน bug ได้อะ รู้ไหมตะก้า Hypixel อะที่มัน bug ได้อะ ไม่ไหวละ โอ้ย อ๋อ อ๋อ เอาจริงดิ เซิร์ฟบ้าเอ้ย lag ก็ lag ผมเกลียดเซิร์ฟ lag แบบนี้ มันจะ lag ไปไหนวะ lag เกิน lag เกิน ไม่ไหวแล้ว lag เกิน ping ผมอยู่ที่ ตอนนั้นแล้วก็ผมขอไปเรียกตาก่อน ตาตี สวัสดีค่ะ เสร็จยังเอ่ย ทำอะไรอยู่ เปล่า มาแล้วครับทุกคน ขอโทษทีนะคะเมื่อกี้ไปเรียกตามากลับมาแล้ว ทุกคนครับ ผมว่าสักวันผมจะมีคอนเทนต์ ASMR คีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับผมโอเค เดี๋ยววันไหนผมมีคอนเทนต์นี้นะคะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู แล้วเจอกันแล้วเดี๋ยวคลิปไหนเดี๋ยวผม คลิปไหนถึง10ไลค์เดี๋ยวผมจะทำนะฮะ ไม่ก็คลิปนี้ก็ได้ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง10ไลค์เดี๋ยวคลิปหน้าผมทำ ขอนะขอนะขอ ขอเฮ้อะขอเฮ้อะ นานๆทีจะได้10ไลค์ โอ้ต้องมาตั้งนั่งตั้งกล้องใหม่เนี่ยจะโดนด่าไหมเนี่ย โอ้ยกล้องมันก็ ตั้งยากซะเหลือเกินเนาะ ธรรมชาติของกล้องครับตั้งยากตลอด มุมนี้สวย ผมกลัวอย่างหนึ่งเวลาผมตดแล้วมันจะมีกลิ่นเข้าไปไหนไหมเนี่ยน่าจะไม่มีเนาะ โอ้จะบ้าเหรอจะมีกลิ่นเข้าไปในนั้นได้ไงหรอ คนตด โอเค ความจริงผมไม่ได้ตดหรอกพูดไปงั้นแหละ โอ๊ย อะไรวะงง What the แมว เพื่อนเราจะ เกลียด อ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรผมทำอะไรผิด สีเกเราสี What ผมตกตายทีเดียวผมหลุดออกมาล็อบบี้นี่นะโอ้เกินไป เกินไปเกินไปเดี๋ยวเราเซิร์ฟเกินไป เกินไปแล้วเกินไป เกินไปแล้วเซิร์ฟนี้เกินไปแล้วไม่ไหวแล้ว เกินไปแล้วเกิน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 มีแต่เซิร์ฟกระจอกกระจอกเนี่ยที่ได้เล่นเนี่ย โอเค คลิปนี้น่าจะไม่มีความสนุกว่ะทุกคน ต้องขออภัยจริงๆ โอ้ my god ทำไมถึงเราต้องมาเจอแต่อะไรแย่ๆด้วยวะเนี่ยวันนี้ วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย ก็วันศุกร์มันก็เป็นวันที่ดีนะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์มันก็หยุดมันก็ดีทำไมถึงผมแย่วะ โอ้งงกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้ ก็ระวังจากโควิด-19 ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มหายระบาดแล้ว เพราะว่าเคอร์ฟิวก็จะเริ่มหายแล้ว ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ เพราะว่าประชากรจะลดจะได้เปิดเทอมไปกับเพื่อนๆแล้ว เย่ดีใจจังเลย เย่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 แต่สำหรับคนอื่นอะไม่อะไม่แหละผมอยากอยู่บ้าน ผมอยากอยู่บ้าน เรื่องของเขานะครับ อยากอยู่บ้านก็เรื่องของเขา แต่เรียนหนังสือมันก็ดีนะ มันก็ไม่ได้ มันอาจจะไม่ทำให้เราโง่นะครับ แต่เป็นผมผมก็อยากอยู่บ้านแหละ อยากเล่นเกม เฮ้ย เกลียดว่ะ เนี่ยผมชอบเจอแต่คนที่ไม่ชอบคอมแตงอ่ะ แล้วก็มาด่าผมแล้วก็มาด่าอะไร ให้ผมเจ็บตัวในร่างกายดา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 ผมคุมเตียงเออผมไม่กลับเลย เฮ้ย what the เกลียดคนที่มันแอบมาเนี่ยแหละ ไอ้ใครวะเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ไม่สนุก คลิปนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะฮะ ไม่ไหวแล้ว เจอแต่คนอะไรไม่รู้อ่ะ เกลียดมากอะบางทีอาจจะมีผิดพลาดกันได้ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว ทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ วิธีแก้จากโปรกับพวกหลุดอะไรเงี้ย แก้ให้หน่อยนะครับ ผมครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ